คุณพ่อค่ะสู้ๆนะคะบ๊ายบายนะคะ
มองกล้องก่อนค่ะ
พี่เอากุญแจลูกตะกร้อมาให้
เอาใหม่สิ
สวัสดีค่ะวันนี้หนูหนูมีด้วยนะคะ
หน่อยเลย เดี๋ยวเผื่อไม่อยู่เออไม่เป็นไรอยู่กลับมาทัน
หนูมีอะไรคะ
หนูมี
ปืนฉีดน้ำใช่ไหม แล้วมันเล่นยัง
ใช้ทำอะไรลูก เล่นยังไงเดี๋ยวเล่นเล่นให้พ่อดูสิคะ
เล่นยังไง
อุ้ย
ไหนมันไกลขนาดไหน โห โอ้โห
ฉีกไปทางนู้นฉีกไปทางนู้น
ออมสินพ่อไปทำงานแล้ว
เอาบอกพ่อว่าไง
อุ้ยโห เข้าก็
บอกพ่อว่าไง คุณพ่อคะ
คุณพ่อค่ะสู้ๆนะคะบ๊ายบายนะคะ
ไหน
อย่าลืม
จะไปกับแม่ไม่ใช่เหรอ
อย่าลืมพี่ออม อย่าลืม
อย่าลืมกดไม่หมกด้วยนะคะ
บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อันฝากคาเลอร์
เยลโล
มีดูด้วย